สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผอครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ CHANAVEE อยู่ที่โรงเรียนพลอยจาตุรจินดาถนนพระราชวิริยาภรณ์บางพึ่งเมืองพระประแดง ขอบพระคุณท่านผอมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยู่กับท่านผออรวีนิจจอหอนะผู้อำนวยการโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาเมืองพระประแดงเรานั่นเอง
พลอย ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่กรุณานะครับและให้เกียรติกับทางรายการเราเข้ามาทำรายการประชาสัมพันธ์ให้กับทางเมืองพระประแดงเรานะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นรายการแบบนี้ก่อนเลยท่านผู้ชมนะครับ โรงเรียนพลอยเราเนี่ยมีคนเข้าใจผิดเยอะมากเลยว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมันเป็นเอกชนซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนเราเป็นแบบไหนครับผม
จริงๆ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะ สังกัดสพฐหรือเรียกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งเป็นของกระทรวงศึกษาธิการเลยค่ะ เป็นโรงเรียนรัฐบาลนั่นแหละ เพราะว่าแต่เดิมอ่ะโรงเรียนคือโรงเรียนวัดไพชยนต์พลเสพนะคะ
อ่าชื่อเดิมอ่า
ใช่ แล้วก็บริเวณของโรงเรียนเดิมจะอยู่ในวัดไพชยนต์เลย ทีนี้ว่าประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย เราย้ายมาอยู่ตรงที่ดินบริจาคตรงนี้ค่ะ เป็นของคุณกรณ์จาตุรจินดาค่ะแต่เดิมก็จริงๆเราเป็นโรงเรียนวัดไพชยนต์ค่ะ
อ๋อ ชื่อเดิมเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นบังเอิญทางโรงเรียนเราอ่ะทำดีเกินไปอ่ะพูดตรงๆทำดีจนคิดว่าเป็นโรงเรียนเอกชน
ใช่ ค่ะ
ซึ่งจริงๆดูมือผมไม่ใช่โรงเรียนเราคือโรงเรียนรัฐบาลนั่นแหละแต่คือคนแบบโหโรงเรียนมันดูดีประมาณนั้นแต่จำไว้เลยเป็นโรงเรียนรัฐบาล
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับ
เป็นโรงเรียนรัฐบาลที่ให้บริการด้านการศึกษาค่ะ แล้วก็ทุกอย่างฟรีค่ะ เหมือนกับโรงเรียนวัดทั่วๆไปอะค่ะ
อ๋อและที่สำคัญครับโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาเมืองพระประแดงเรานะครับได้รับรางวัลโรงเรียนดีศรีตำบลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ
ใช่ เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลของตำบลบางพึ่งค่ะ
สุดยอดผมถึงบอกไงเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่คนจะเข้าใจผิดว่าเป็นโรงเรียนเอกชนซึ่งเราคือโรงเรียนรัฐบาลเดี๋ยวผมจะมีคำถามจากทางบ้านถามท่านผอเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่านะครับอ่ะไม่ใช่คำถามของผมนะท่านผอคำถามจากทางบ้านเลยนะครับโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาเมืองพระประแดงเรานะครับเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอะไรบ้างถึงชั้นอะไรบ้างท่านผอ
ค่ะ อ่าโรงเรียนของเราก็เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่อนุบาลสองค่ะ จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
อื
ค่ะ แต่ว่าในส่วนของบริเวณโรงเรียนเนี่ยก็จะมีให้บริการด้าน
ม
เอ่อการเรียนการสอนของเด็กปฐมวัยด้วยนะคะ เป็นของ
อ๋อ
เทศบาลเมืองลัดหลวงค่ะ รับเด็กก่อนวัยเรียน ก็ตั้งแต่สองขวบสามขวบก็มาเรียนที่ที่ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนพลอยได้ค่ะสังกัดของเทศบาลลัดหลวงค่ะ
อ๋อ ก็เหมือนกับเตรียมอนุบาลนั่นแหละเป็นอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ใช่เป็นเตรียมอนุบาลค่ะ
ขอบคุณทางเทศบาลเมืองลัดหลวงมากๆนะครับที่อุปถัมภ์ทางด้านนี้มานะฮะอ่ะไปคำถามต่อไปเลยจากทางบ้านนะครับย้ำคำถามจากทางบ้านโรงเรียนพลอยจตุรจินดาเมืองพระแดงเราเนี่ยครับมีสวัสดิการนักเรียนอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ผมได้ข่าวมา Option โรงเรียนพลอยเราเยอะมากเลยท่านผอมีอะไรบ้างเลยครับผม
ก็เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะก็เรียนฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะคะแล้วก็จะมีเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลจะเป็นค่าเครื่องแบบค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะแล้วก็ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนต่างๆนะคะค่าอาหารกลางวันตอนนี้ฟรีตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นมัธยมสามเลยค่ะคือมาโรงเรียนแล้วก็มีนมนมฟรีค่ะนมโรงเรียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามาโรงเรียน มาตัวเปล่าก็เลยยังได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
เอ้ยยังไม่จบแค่นั้นนะครับ การรับส่ง
ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิของกสิกรไทยนะคะถ้าสังเกตช่วงเช้ากับช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งจะเห็นรถโรงเรียนสีเหลืองๆคันใหญ่ๆนะคะอันนั้นคือเราได้ความอนุเคราะห์จากมูลนิธิกสิกรไทยเข้ามาบริการรับส่งนักเรียนฟรีค่ะ
และเนี่ย
ตอนนี้มีสองคัน
มีสองคัน
ค่ะให้บริการสองสายนะคะก็คือจากโรงเรียนถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปเส้นสุขสวัสดิ์ค่ะไปถึงทางสามแยกพระประแดงแล้วก็ทางตลาดไทยสมบูรณ์นะคะแล้วก็เลี้ยวกลับส่วนทางด้านขวาถ้าเลี้ยวไปก็คือจะไปทางเส้นราชบูรณะค่ะก็จะวิ่งถึงแยกวัดราชบูรณะเลยค่ะ
อือฮึ อืม อืม
ก็คือบริการฟรีเช้าเย็นค่ะ
option เจ็ดอย่างสุดยอดจริงๆและนี่ก็คืออีกเรื่องนึงยังไม่จบก็คือว่า
อ๋อ
รถโรงเรียนน่ะมันดูอินเตอร์มากรถสีเหลืองแบบเหมือนโรงเรียนอินเตอร์เมืองนอกเลยอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งจนคนเข้าใจเฮ้ยโรงเรียนนี้มันโรงเรียนเอกชนหรือเปล่าทำไมรถดูดีจังซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แต่เราได้รับการอนุเคราะห์จาก
ค่ะ ใช่ มูลนิธิกสิกรไทยค่ะ
เออและมีอะไรอีกครับท่านผอครับ
อ๋อที่จะฝากอย่างหนึ่งก็คือพอดีเราได้ความเอ่ออนุเคราะห์สนับสนุนงบประมาณครูต่างชาตินะคะจาก
อืม
เทศบาลเมืองลัดหลวงค่ะตอนนี้ก็จะมีครูต่างชาติฟิลิปปินส์สองท่านนะคะก็จะเน้นเป็นการจัดกิจกรรม ที่เน้นการสื่อสารนะคะอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องไวยากรณ์มากแต่ว่าก็เน้นให้เด็กกล้าพูดกล้ากล้าพูดกล้าโต้ตอบกับชาวต่างชาติค่ะก็จะมีครูฟิลิปปินส์สองคนที่ดูแลตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมสาม
ครับ ทางด้านภาษาเพราะฉะนั้นข่องเรามีสรุปของคือเราก็จะมีสอนภาษาอังกฤษด้วยจากเจ้าของภาษาเลย
ใช ใช่ ใช่แล้วก็ครูที่เป็นข้าราชการครูด้วยค่ะ
โอ้เจ๋งสุดยอดจริงๆอ่ะเราไปกันเรื่อยๆครับอ่ะคำถามจากทางบ้านอีกนะฮะ ทางโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาแล้วนะครับมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนมีอะไรบ้าง
อ่าโรงเรียนเรามีถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ
ครับ
อ่าถ้าเรียกในทางการศึกษาก็จะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเพราะฉะนั้นเด็กโรงเรียนขยายโอกาสอาจจะมีกิจกรรมเสริมทักษะตามความถนัดนะคะก็จะมี
อืม
ชมรมฟุตซอลของโรงเรียนนะคะได้ครูพละศึกษาจบมาใหม่บรรจุรับราชการ
อืม อืม
ได้มาใหม่เมื่อเมื่อเมื่อมกรานะคะแต่พื้นเดิมเราก็เคยมี ครูพละสอนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ มีกิจกรรม นาฏศิลป์
ครับ
มีครูสอนนาฏศิลป์แล้วก็มีครูสอนดนตรีสากลค่ะ
อืม อืม
ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรของโรงเรียนค่ะ
อ๋อของเรามีกีฬาอะไรบ้างครับท่านผอ
กีฬาเด่นๆก็จะเป็นฟุตซอลนะคะ
อืมสนามบาสเราก็มีใครอยากเล่นก็เล่นได้
ใช่อันนี้ก็เลือกเลือกตามความถนัดของเด็กค่ะ
ไม่ใช่ปัญหา อ๋อดีมากเลยครับอ่ะแล้วโรงเรียนพลอยของเราเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หลักๆเลย นอกจากรถโรงเรียนหลักๆเนี่ยรถโรงเรียนที่ผมเห็นแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะ
ยังมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ บริการขั้นพื้นฐานนะนะคะก็สถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะตรงนี้พื้นที่สี่ไร่กับเก้าสิบสองตารางวานะคะ
ครับ อืม
ก็จะมีสามส่วนค่ะ มีส่วนแรกส่วนในโดม ส่วนสนามตรงกลาง แล้วก็มีอัฒจันทร์ไว้สำหรับ
อื
จัดกิจกรรมนะคะ
ม
เรียนเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่นลูกเสือยุวกชาติเนตรนารีนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นโซนด้านในค่ะ จะเป็นสนามฟุตซอลหรือสนามกีฬาอเนกประสงค์
อ๋อ
แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพวกแปลงผักค่ะ แปลงผักแล้วก็มีเลี้ยงไก่เล็กๆน้อย
อ๋อ อ๋อดีมากเลยเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องเด็กนักเรียนเราจะร้อนเพราะเรามีโดมอาคารบังแดดกันฝนแน่นอน
ๆค่ะ ใช่ใช่แต่ว่ากิจกรรมบางกิจกรรมที่จะต้องใช้พื้นที่ด้านนอกอ่ะก็จะพื้นที่ที่สัมผัสอากาศเยอะๆก็จะเป็นส่วนสนามนอกเนี้ยค่ะ
อ๋อดีมากเลย
ค่ะแล้วก็เรามีคุณครูครบทุกวิชาวิชาเอก
ครับ
คุณครูครบชั้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับนักเรียนจากโรงเรียนวัดรวกนะคะ ตอนนี้โรงเรียนวัดรวกปิดตัวลงเนื่องจากนักเรียนน้อยเนี่ยเรารับเด็กทั้งหมดสิบคนตอนนี้มาเรียนรวมอยู่กับเราแล้ว
อืม ครับ อ๋อ
ค่ะ ก็เป็นโรงเรียนในตำบลบางพึ่งที่ให้บริการด้านการศึกษาจริงๆตอนนี้ตำบลบางพึ่งโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยจะเหลือสองโรงนะคะ เป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องกันกับโรงเรียนวัดกลางค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
ท่านผอโรงเรียนวัดกลางก็ให้บริการด้านการศึกษาเหมือนกันค่ะ
อ๋ออ่ะต่อไปคำถามคำถามหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คอมเมนต์จากผู้ปกครองนะจากเหล่านักเรียนมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาเมืองพระแดงเราบ้างครับ
เท่าที่คุยกับผู้ปกครองนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยผอจะเดินลงไป ส่งเด็กกลับบ้านช่วงประมาณสามโมงครึ่งนะคะบางทีเนี่ยใช่
อืม ลงไปเองเลย อ๋อ
แล้วก็บางทีก็คือจะพาเด็กข้ามถนน ก็จะเจอกับผู้ปกครองบ่อย ผู้ปกครองก็ค่อนข้างที่จะให้ความชื่นชมว่าคุณครูของโรงเรียนเราอ่ะมีการติดตามนักเรียนเด็กที่ดีอะค่ะ
อ๋อดีมากครับ
คือจำนวนต่อห้องเรามีนักเรียนไม่เยอะมาก กำลังอยู่ใน ควบคุมได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้านักเรียนหายไปหนึ่งคนเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ว่าเป็นใครหายไป
อืม รู้ทันที
เราก็ต้องไปหาสาเหตุแล้วเราก็จะไปติดตามที่บ้านค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็คือทางโรงเรียนเราก็มีระบบการควบคุมดูแลนักเรียน
ก็ ใช่
จนถึงบ้านเลยเช่นกันถ้าหายไป
ใช่เราก็จะไปตามเด็กได้ค่ะ
อ๋อระบบระบบดีจังอ่ะอุ้ย นอกบทเลยโรงอาหาร อ๋อเราก็จะมีคุณครูดูแลอะไรอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นช่วงน้องๆกำลังทานข้าว
อ๋อ อ๋อ อุ้ยมีอาหารข้างในด้วยเป็นอาหารถาดเราเข้าไปดูได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เลิศ ท่านผออันนี้คือ
อาหารกลางวันค่ะ
อาหาร อาหารกลางวัน
มีตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมสามค่ะ
อ๋ออุ้ยทำเป็นถาดอย่างนี้พร้อมเลยมีผลไม้ไหมเนี่ยอ๋อมีผลไม้อยู่ข้างหลังใช่ไหม
นี่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวมันจะมีแกงจืดอีกถาดนู้นมีแกงจืดค่ะ
อุ้ยมีรายการอาหารกลางวันด้วย อ๋อเราจะระบุชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าของเราเป็นกับข้าวอะไรผลไม้อะไร
ใช่ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ค่ะ
อ้าวเห็นไหมผมว่าโรงเรียนพลอยเราชัดเจนตรงจุดนี้
ค่ะแล้วก็รายการอาหารเนี่ยจะแจ้งทาง Facebook กับเพจของโรงเรียนล่วงหน้าหนึ่งเดือนค่ะว่าอาหารในเดือนนั้นจะจะทำอะไร
เพราะฉะนั้นเหล่าผู้ปกครองเราจะรู้โปรแกรมอาหารและว่าหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ย
ใช่ ลูกจะได้ทานอะไร
ลูกเรา จะได้ทานอะไรบ้าง
ค่ะ
ท่านดูชัดเจน
แล้วก็เมนูอาหารก็จะเอามาจากของโปรแกรมสกูลลันนะคะซึ่งคำนวณโภชนาการมาแล้วค่ะมันมาจากกรมอนามัย
เลิศ
ก็จะคำนวณสัดส่วนว่าเด็กในวัยเรียนต้องการอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เอากับข้าวทั่วไปมาให้แน่ทุกอย่างมันคือโปรแกรมหลักสูตร
ใช่ใช่ ใช่เขาจะคำนวณค่าโภชนาการมาแล้วค่ะ
เฮ้ย อ๋อ
แล้วก็จะมีนมโรงเรียนอีกอย่างหนึ่งที่จะให้นักเรียนได้ทานได้ตามที่รัฐบาลสนับสนุนนะคะ
อ่ะ ผมว่าเด็กสมัยนี้โชคดีจังสมัยเรานี่แทบไม่ค่อยมีเลย
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ โอเคอ่ะแล้วเรื่องของถ้าเกิดสมมติว่าเด็กนักเรียนของเราบางส่วนที่เป็นชาวมุสลิมล่ะ
อ๋อ ว่าทางโรงอาหารจะจัดอาหารเฉพาะนะคะให้กับเด็กอิสลามนะคะแต่วันนี้เป็นไก่ไก่กิ้งนะคั่วไก่กิ้ง
อ๋อเพราะอย่างนี้เราก็หมดปัญหาแล้วเพราะมันเป็นเมนูไก่
ไก่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ บุตรหลานของท่านที่เป็นชาวมุสลิมหรืออิสลามเข้ามาที่นี่ก็หมดปัญหา
ใช่
เรื่องอาหารแน่นอน
ค่ะ
โอ้โหโอเคมากโอ้ยเด็กน้อยเด็กใหญ่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูที่อาคารกันดีกว่า
ค่ะ
เฮ้ยแต่ผมว่าโรงอาหารเราก็ปลอดโปร่งนี่นะครับเป็นโต๊ะสแตนเลสเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่อันนี้ได้รับสนับสนุนจากเอ่อกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดสมุทรปราการ
อ๋อ
อืม
โอ้ยน่ารักจังอันนี้เด็กชั้นอะไรครับ
อนุบาลสองกับอนุบาลสามค่ะ สี่ขวบกับห้าขวบ
อ๋อ อ๋อคือเราก็จะทยอยให้เด็กค่อยๆมาทยอยรับประทานไม่ได้ปล่อยมาทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบสิบเอ็ดโมงครึ่งจะเป็นประถม ประถมประถมค่ะปหนึ่งถึงปหกค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงเที่ยงครึ่งจะเป็นมัธยมค่ะอันนี้จะเป็นอาคารเรียนมัธยม
อ๋อ เฮ้ย
ฝั่งนู้นจะเป็นประถมอนุบาล
ใหญ่กว่าที่ผมคิดนะ
ค่ะ
ตอนแรกที่เราขับรถผ่านผมก็นึกว่ามีแต่อาคารไม้
เป็นที่น่าลึก
ที่ไหนได้โอ้โห
<laughs> เป็นที่น่าลึกค่ะ
โรงเรียนเรามันลึก อ๋อโอเคมากแล้วผมดีผมรู้สึกดีอย่างนะครับคือเวลาเด็กนักเรียนเราเดินมารับประทานอาหารที่ผมเห็นเลยเนี่ยต่อหน้าเราเลยเนี่ยจะมีคุณครูคอยกำกับดูแลเลย
ใช่ใช่
อ๋อดีอ่ะผมว่าโอเคมากๆครับที่นี่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเขาทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะไปแปรงฟัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็นอน
แล้วของโรงเรียนพลอยของเราเนี่ยมีหลักสูตรคอมพิวเตอร์อะไรไหม
มีคอมพิวเตอร์สอนตามหลักสูตรอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นเรื่องของเอ่อวิทยาการคำนวณค่ะ
อ๋อ อ๋อแปลว่าก็มีอยู่
มันก็จะเป็น มีอยู่ในหลักสูตรอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็จะแดดร้อนนิดนึง แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นอ่ะก็จะอากาศดีกว่านี้ เด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมช่วงเย็น
อืม อ๋ออุ้ย มาเราบุกทุกอนูของโรงเรียน ทำไมห้องน้ำมันดูสะอาดจังอะ ท่านผอ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางนโยบายของทาง ท่าน เลขาธิการสปทค่ะท่านนายท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับ
ให้ความสำคัญเรื่องสุขาดีมีความสุขค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำประถมนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนมัธยมเนี่ยจะมีอีกที่หนึ่ง
อ๋อคือเราจะแยกแยกไว้เลย
ใช่ใช่ส่วนอนุบาลจะเป็นห้องน้ำในห้องเรียนอยู่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวผมอ่านให้ท่านฟังไม่ใช่อยู่ดีเอาป้ายอะไรมาติดนะครับโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาพระประแดงเรานะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข
ค่ะ
Happy Toilet
ใช่
โอเคสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับสุขาดีมีความสุขแน่นอนโรงเรียนพลอยเรา
ค่ะ
อุ้ยเจ๋งเนี่ยท่านผอโอ้โหอุ้ย อ๋ออันนี้เราก็เป็นจุดล้างมือมีสบู่ให้ด้วย
<laughs> จุดล้างมือแล้วก็แปรงฟันค่ะ
มี อ๋อของเรามีการแปรงฟันด้วยอ่ะแปลว่างี้เราก็เรื่องช่องปากเราก็ต้องดูแลเหมือนกัน
ค่ะ ใช่แล้วก็จะมีรพสตบางพึ่งค่ะให้มาให้ให้บริการตรวจสุขภาพค่ะทั้งฟันแล้วก็ร่างกาย
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ค่ะ ใช่
อ๋อที่
คือถ้าเด็กมาสมัครเรียนกับศูนย์เด็กเล็กก็ต่ออนุบาลเราได้เลย
อ๋อ คือผมต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้ก่อน โรงเรียนเราอะใหญ่ แต่คือมันลึก
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นที่ท่านเห็นแบบขับรถผ่านเพียงไม่กี่วินาทีเนี่ย
ค่ะใช่
มันไม่ได้มีแค่นี้ นี่อาคารหลักเลย นะครับผมบอกเลยผมว่าบอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาจริงพอเราได้เข้ามาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดของโรงเรียนเรามัน
ใช่
มีพัฒนาอะไรที่มันดีขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ท้ายที่สุดนี้ครับท่านผอครับฝากโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาเมืองพระประแดงให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะก็อย่างที่เน้นย้ำตั้งแต่แรกนะคะคือโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาของเราเป็นโรงเรียนรัฐบาลในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการเพราะฉะนั้นเราให้บริการด้านการศึกษานะคะฟรีทุกอย่างค่ะไม่มีค่าเทอมไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะคะอาหารกลางวันฟรีนมฟรีแล้วก็ ให้บริการ ด้านการศึกษากับเด็กๆวัยเรียนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เข้าใจอยู่ว่าประชากรวัยเรียนเนี่ยลดลงแต่ทีนี้ว่าถ้าถ้าต้องการที่จะนำบุตรหลานมาเรียนเราก็ยินดีนะคะที่จะดูแลเด็กๆในความปกครองของผู้ปกครองให้ค่ะ ก็เข้ามาสมัครกันได้ค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับโรงเรียนพลอยจาตุรจินดาเมืองพระประแดงเราเป็นโรงเรียนรัฐบาล
ใช่
รถโรงเรียนรับส่งฟรี
เป็นสุขสวัสดิ์แล้วก็ราชบุรณะค่ะ
รถโรงเรียนสวยมากสีเหลืองเลยของทางกสิกรซึ่งสวยเหมือนรถอินเตอร์เพราะฉะนั้นต่อให้รถระดับอินเตอร์แต่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนรัฐบาลแน่นอนย้ำอีกครั้งหนึ่งยังไงวันนี้ขอบคุณท่านผออรวีนิจจอหอที่
ค่ะ
อนุญาตให้ CHANAVEE เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์และดูทุกซอกทุกมุมของโรงเรียนจริงๆครับขอบคุณมากๆครับผม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวสถาบันโรงเรียนดีๆของเมืองพระประแดงย้ำอีกครั้งว่าเป็นโรงเรียนรัฐบาลที่มีมาตรฐานการดูแลนักเรียนทุกๆอย่างสาธารณูปโภคแม้กระทั่ง option ต่างๆผมบอกว่าเยี่ยมจริงๆนำบุตรหลานของท่านเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ผมบอกเลยท่านไม่ผิดหวังแน่นอนฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับท่านผอจบอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับขอชื่อโรงเรียนเลยครับ
โรงเรียนพลอยจาตุรจินดาค่ะ
เมืองพระประแดงนั่นเองนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะไปนำเสนอสถาบันโรงเรียนดีๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผมท่านผอครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี เอส เค แอร์ แอนด์ เซอร์วิส ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ หลวงพี่ปอพระประหลัดภูมิพจน์ชยธรรมโม สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสุขสวัสดิ์ นานหยวนบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสาขาพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกะบัว จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ขนมบ้านใบบุญ บ้านโรงไม้คาเนฟรอนต์ โกปะค้าสาขาพระประแดง ร้านแว่นตาเบนซ์ออปติก เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ น้ำบ๊วยหน้าอำเภอ สดชื่นบ้านกระต่าย คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ ย่าจันถั่วกวน ฉ่ำเพชรหึง ซินเต็กไลท์ กินหมูกระทะแอดสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด ฮาวาซักแห้ง และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายแลบบิดคิว